วันนี้มีรถเข้าใหม่1คันนะครับนะฮะที่ ABC All About Car นะครับ เป็น Nissan Sylphy ครับปี 12.13 นะฮะ เป็น 1.6 นะครับตัวนี้ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นสีขาวมุก นะครับเดิมโรงงาน อันนี้เป็นยางใหม่ปี 24 นะครับยางเพิ่งเปลี่ยน ช่วงล่าง service แล้วนะครับโช้คหน้าเพิ่งทำมานะครับ ภายในสี น้ำตาลนะครับเดิมๆโรงงานนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของใช้ ค่อนข้างถนอมมากนะครับดูภายใน เดี๋ยวดูไมค์กันนิดนึง ไมค์ 165,000 นะครับ อันนี้ไมค์แท้ยินดีรับประกันในสัญญานะครับ วิทยุเป็นไพโอเนีย2ดินนะครับเปลี่ยนมาพร้อมกล้องถอยนะครับ นะฮะ รถสวยมาก นะครับดูผ้าหลังคา อันนี้ผมเพิ่งได้มาแล้วก็ ล้างแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้เลยนะครับ ดูความเรียบร้อยฮะ รถค่อนข้างใหญ่นะครับภายในขับสบายนะฮะอัตราเร่งดีนะครับ เครื่องตัวนี้ เป็น 1.6 แล้วก็เป็น2หัวฉีดนะครับเป็นเพียวไดนะครับตัวนี้ก็คือจะมีหัวฉีด2หัวต่อ1สูบนะครับ นี่จะมีกล้องหลังติดมาพร้อมจอ Pioneer นะฮะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนิดนึงครับ นะฮะ รถเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องเดิม น็อตฝาหน้าไม่แกะนะครับ แก้มไม่แกะ ซุ้มเดิมหมดทุกอย่าง นะฮะ ติดเดิมนะครับไม่แก๊สนะครับ น้ำมันล้วนน้ำมันเพียว นะฮะ ล้างทำความสะอาดนะครับ เรียบร้อย ใหม่มากนะครับดูได้ นะครับรถมือเดียวรถ11 ปีนะครับ 160,000 โลสภาพนะครับ หาค่อนข้างยากนะครับเกียร์ธรรมดาแต่ก็ อาจจะต้องคนเข้าใจนิดนึงนะครับ ซ้าย น็อตท้ายไม่ขยับนะครับ เดิมหมด นะครับ มีถาดวางของนะครับด้านหลัง รถค่อนข้างเดิมมากนะครับ มือเดียวป้ายแดง 12.13 1.6 นะครับเกียร์ธรรมดา นะครับไม่แก๊สน้ำมันล้วนไม่ 165,000 นะครับ ก็ราคานะครับผมเปิดอยู่ที่ 155,000 บาท นะครับสำหรับคันนี้ นะครับเรื่องรายละเอียดตัวรถไฟแนนซ์นะครับยังไงรบกวนโทรสอบถามนะครับเพราะว่าเงื่อนไขแต่ละท่านสำหรับการจัดไฟแนนซ์หรือจะมีการซื้อสดอะไรยังไงมันก็ไม่เหมือนกันนะครับรบกวนโทรสอบถามนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์เอาไว้ตรง รายละเอียดด้านล่างนะครับรบกวนยังไงก็โทรมาดีกว่านะครับ